แน่นอน ด้านล่างนี้คือสคริปต์วิดีโอ YouTube ความยาวประมาณ 1,000 คำเป็นภาษาไทยเกี่ยวกับยานเกราะล้อยาง First Win 4x4 Tactical Vehicle รุ่นปี 2025 สำหรับช่อง YouTube ของคุณ ขีดขีดขีด ในปี 2025 นี้รถยนต์หุ้มเกราะที่ได้รับการออกแบบและพัฒนาโดยคนไทยเพื่อภารกิจทางทหารและการรักษาความสงบเรียบร้อยของประเทศ ได้พัฒนาไปอีกขั้นหนึ่งกับ First Win 4x4 Tactical Vehicle หรือที่รู้จักกันในชื่อ First Win ยานพาหนะทางยุทธวิธีแบบล้อยางขับเคลื่อน 4 ล้อที่ผลิตโดยบริษัทชัยเสรีอุตสาหกรรมป้องกันประเทศจำกัดภายใต้แนวคิด รถหุ้มเกราะเพื่อคนไทยโดยคนไทย รถ First Win ได้รับการพัฒนาเพื่อตอบสนองต่อภารกิจยุทธวิธีของกองทัพไทยและหน่วยงานด้านความมั่นคงอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นการลาดตระเวนการคุ้มกันบุคคลสำคัญการส่งกำลังพลเข้าสู่พื้นที่เสี่ยงภัย ไปจนถึงภารกิจช่วยเหลือประชาชนในสถานการณ์ฉุกเฉินต่างๆ ในรุ่นปี 2025 นี้ First Win 4x4 มีการปรับปรุงและยกระดับจากรุ่นก่อนหน้า ทั้งในด้านของความปลอดภัยความทนทานสมรรถนะการขับเคลื่อนและเทคโนโลยีภายในตัวรถโดยยังคงยึดแนวทางการผลิตในประเทศไทยทั้งหมด ตั้งแต่โครงสร้างตัวถังไปจนถึงระบบการควบคุมหลักทำให้รถรุ่นนี้กลายเป็นหนึ่งในสัญลักษณ์ขององค์การพึ่งพาตนเองด้านการป้องกันประเทศ ตัวรถมีโครงสร้างเป็นแบบโมโนโกกใช้เหล็กกล้าเกรดพิเศษซึ่งสามารถกันกระสุนได้ตามมาตรฐาน STANAG Level 2 ซึ่งสามารถต้านทานกระสุน 7.62 มิลลิเมตร ได้รอบคันแอร์และกันแรงระเบิดจากทุ่นระเบิดหรือ IED ใต้ท้องรถได้ในระดับที่สูงนอกจากนี้ยังมีการติดตั้งกระจกนิรภัยกันกระสุนรอบคัน พร้อมช่องยิงตอบโต้ที่สามารถใช้อาวุธจากภายในรถได้อย่างปลอดภัย เครื่องยนต์ของ First Win 4x4 ปี 2025 ใช้เครื่องดีเซลเทอร์โบชาร์จขนาด 300 แรงม้าพร้อมระบบขับเคลื่อน 4 ล้อเต็มรูปแบบสามารถปีนไต่เนินลาดได้ถึง 60% และลุยน้ำลึกได้ถึง 1 เมตร โดยไม่ต้องใช้อุปกรณ์เสริม มีระบบกันสะเทือนแบบ Heavy Duty ที่เหมาะกับสภาพถนนวิบากในทุกภูมิประเทศของประเทศไทย ไม่ว่าจะเป็นป่าภาคเหนือหรือพื้นที่ราบลุ่มภาคใต้ ภายในห้องโดยสารออกแบบให้บรรทุกกำลังพลได้ 10 นายพร้อมพนักงานขับและหัวหน้ารถมีระบบปรับอากาศกล้องมองภาพรอบคันเซ็นเซอร์จับความเคลื่อนไหวและระบบสื่อสารภายในที่เชื่อมต่อกับวิทยุทหารมาตรฐาน NATO ตัวเบาะที่นั่งทั้งหมดเป็นแบบกันแรงกระแทก พร้อมเข็มขัดนิรภัยแบบ 4 จุดเพิ่มความปลอดภัยให้กับผู้โดยสารในระหว่างปฏิบัติภารกิจ First Win ยังสามารถติดตั้งอุปกรณ์เสริมได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นป้อมปืนควบคุมระยะไกล RCWS กล้องอินฟราเรดสำหรับปฏิบัติการกลางคืน อุปกรณ์ปล่อยควันบังตาไปจนถึงระบบยิงลูกระเบิดอัตโนมัติ ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับภารกิจและการใช้งานเฉพาะของแต่ละหน่วยงาน หนึ่งในจุดเด่นสำคัญของ First Win คือการออกแบบโดยคำนึงถึงความยืดหยุ่นและการปรับแต่ง ตัวรถสามารถดัดแปลงเป็นรถพยาบาลสนาม รถสื่อสารรถบัญชาการ หรือแม้แต่รถขนส่งวัตถุอันตราย ด้วยโครงสร้างโมดูลาร์ที่สามารถถอดเปลี่ยนชิ้นส่วนบางส่วนได้อย่างรวดเร็ว ในด้านของประวัติการใช้งานรถ First Win ได้รับความไว้วางใจจากหลายหน่วยงานในประเทศไทย เช่นกองทัพบกกองทัพเรือสำนักงานตำรวจแห่งชาติกรมราชทัณฑ์และยังถูกส่งออกไปยังประเทศเพื่อนบ้านในอาเซียนอีกด้วย เช่นมาเลเซียฟิลิปปินส์และบรูไนซึ่งแสดงให้เห็นถึงคุณภาพและมาตรฐานระดับสากลของยานพาหนะจากฝีมือคนไทย ในปี 2025 นี้บริษัทยังได้เปิดตัวรุ่นใหม่ที่เน้นการรองรับการปฏิบัติการร่วมกับเทคโนโลยี AI และโดรนเช่นระบบควบคุมระยะไกลแบบกึ่งอัตโนมัติ ระบบเชื่อมต่อข้อมูลสนามรบแบบเรียลไทม์ และการเชื่อมโยงข้อมูลกับศูนย์บัญชาการกลางผ่านดาวเทียม ทำให้ First Win กลายเป็นยานเกราะแห่งอนาคตที่สามารถปรับตัวให้เข้ากับสงครามยุคดิจิทัลได้อย่างเต็มรูปแบบ ที่สำคัญยิ่งกว่านั้นคือ First Win 4x4 ไม่ได้เป็นเพียงยานพาหนะแต่เป็นสัญลักษณ์ของความภาคภูมิใจของคนไทย เป็นหลักฐานที่ชัดเจนว่าไทยสามารถออกแบบ พัฒนาและผลิตยุทโธปกรณ์ที่มีมาตรฐานในระดับสากลได้ด้วยตนเอง ลดการพึ่งพาต่างประเทศและสนับสนุนเศรษฐกิจในประเทศผ่านการจ้างงาน การวิจัยและพัฒนาและการส่งออกอุตสาหกรรมป้องกันประเทศ นอกจากนี้ First Win ยังเป็นเวทีสำหรับนักพัฒนารุ่นใหม่ของไทยในการทดลองและทดสอบเทคโนโลยีใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นระบบขับเคลื่อนไฟฟ้า ระบบอัตโนมัติการใช้วัสดุน้ำหนักเบาแต่แข็งแรง ไปจนถึงแนวคิดการพัฒนาอาวุธพลังงาน Directed Energy Weapon ที่กำลังอยู่ในระยะต้นขององค์การวิจัย First Win 4x4 Tactical Vehicle รุ่นปี 2025 จึงไม่ใช่แค่ยานเกราะสำหรับการป้องกันประเทศ แต่คืออีกหนึ่งก้าวย่างของไทยในเวทีโลกด้านเทคโนโลยีทางทหาร เป็นความหวังขององค์การพึ่งพาตนเอง และเป็นสัญลักษณ์ของยุทธศาสตร์ชาติที่เน้นความมั่นคงและการพัฒนาไปพร้อมกัน